น้องไข่เจียวตอนมารยาทในร้านอาหาร คุณแม่บอกน้องไข่เจียวว่าเวลาเราไปร้านอาหารจะต้องทำตัวดีๆ ไม่รบกวนผู้อื่น เพราะร้านอาหารเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาเพื่อทานอาหาร
Okay.
ถ้าเราทำตัวไม่ดีก็จะเป็นการเพิ่มงาน และทำให้ทั้งพนักงานและลูกค้าคนอื่นไม่พอใจและลำบากใจ การมีมารยาทในร้านอาหารเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าบางวันเราก็อยากที่จะไปทานอาหารข้างนอก เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ถ้าเรามีมารยาทผู้คนก็จะยินดีต้อนรับ และไม่หนักใจที่จะให้บริการเรา คุณแม่บอกน้องไข่เจียวว่า เมื่อเข้าร้านอาหารจะต้องไม่โวยวาย ไม่ส่งเสียงดัง หรือวิ่งเล่นไปมา เพราะเป็นการรบกวนคนอื่น ลองคิดดูว่าถ้าเรากำลังกินอาหารอยู่ แล้วมีคนมาส่งเสียงดังน่ารำคาญอยู่ใกล้ๆ เราก็คงไม่ชอบใจเหมือนกัน น้องไข่เจียวเห็นเด็กบางคนเมื่อนั่งที่โต๊ะอาหาร ก็หยิบช้อนมาเคาะจาน เคาะแก้ว ส่งเสียงดังหนวกหู ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย เพราะนอกจากจะทำให้คนอื่นหนวกหูแล้ว ถ้าเกิดภาชนะพวกนั้นแตกขึ้นมา พนักงานก็ต้องมาทำความสะอาด เป็นการเพิ่มงานให้พวกเขา และอาจทำให้พ่อแม่ต้องเสียเงินเพิ่ม สำหรับชดใช้ค่าเสียหายของจานชามเหล่านั้นด้วย น้องไข่เจียวเคยเห็นเด็กบางคนเอาของเล่นออกมาเล่นตอนที่กินข้าวในร้านอาหาร หรือบางคนก็วิ่งเล่นไปทั่วร้าน จนชนพนักงาน ชนลูกค้า เจ็บตัวร้องไห้กระจองงอแง ทำให้ทุกคนในร้านไม่พอใจ และไม่มีความสุขในการทานอาหารมื้อนั้น น้องไข่เจียวรู้ว่าหลายคนไม่ชอบไปทานอาหารในร้านอาหาร เพราะรู้สึกว่ายุ่งยาก ทำอะไรก็ถูกบ่น ถูกตำหนิ แต่อันที่จริงแล้วการไปทานอาหารข้างนอกก็เหมือนกับการทานอาหารที่บ้าน เราควรจะมีมารยาทในการทานอาหารทั้งที่บ้านและนอกบ้าน ด้วยการทานอาหารอย่างเรียบร้อย ไม่กินมูมาม หรือทำอย่างอื่นขณะที่ทานอาหาร น้องไข่เจียวชอบไปทานอาหารข้างนอก และชอบไปที่ร้านอาหารมาก เพราะนอกจากจะได้เห็นทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเวลาทานอาหารอร่อยๆแล้ว น้องไข่เจียวยังได้ทานเมนูใหม่ๆที่ไม่เคยกินอีกด้วย